ลองถอนต้นข้าวดูนะครับ
ตามมาดิ
โอ้โห แต่ว่า ร่องรอยเนี่ยเป็นเหมือนกับ
นี่ปลาใหญ่เลยนะปลาใหญ่ไม่แห้งมาไปเยอะนะ
ครับ
ไม่มีหรอก
ผมกำลัง
อู้นี่
ปลาอะไรครับอู้ใหญ่เลย โอ้ยได้ปลาดุกตัวใหญ่นะครับเพิ่งจะมีหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้มา
นี่ปลาช่อน
มันอยู่ใต้ต้นข้าวใช่ไหมอาจารย์ นั่นแหละมันหลบอยู่เดี๋ยวผมจะลอง เปิดนี้ดูนะครับ เผื่อจะได้ อุ้ย
นี่ปลาช่อน
แต่ลึกมากเลย ว่าได้ปลาช่อนตัวนึง มันจะเป็นเหมือนรูปลาไหลนะครับเนี่ย รูปูหรือตัวปลาไหลแต่มันลึกเนี่ย นะครับ ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ก็ได้ปลาดุก ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่สำหรับการเป็นปลาข่อนมันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับตัว ที่หาดีดปิ้งๆเมื่อกี้ตัวเล็ก โอ้ จริงจังมากนะ ที่ชีวิตคน หาเช้ากินค่ำนะครับ คือหาตอนเช้าก็ไปกินตอนค่ำโอ้ กระเด็นมานี่มาเต็มเลย โอ้ย หากิน โหดเกิน นะครับ จะได้หรือเปล่า น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า หมดแล้วไปดูตรงน้ำอื่นดีกว่า ไม่มีแล้วมันเป็นไอ้นี่เขาเหยียบ รอยรถ เกี่ยวข้าวเหยียบ น่าจะเป็นแบบนี้นะ ครับนี่คือปลาที่เราได้มาเมื่อโอ้ไม่ธรรมดานะครับ
เอาไปปล่อย
แค่นี้คือ เยอะนะชีวิตเรา นะครับ เอาขึ้นมาได้แล้วนะครับเกือบ ทุกตัวนะครับยกเว้นตัวเล็กมากจับไม่ได้ หมดแล้วไปดูแถวๆนู้นดิ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นอีกนะครับว่าจะ มีหรือไม่นะครับ จะมีอีกหรือไม่